ลุงแดงสวัสดีครับ ตอนนี้ลุงแดงอยู่ที่ช่องแคบเสือกระโจนฮะ ที่แชงกรีล่า ตรงนี้จะเป็นใน ต้นแม่น้ำ ซีแยงซีเจียงนะฮะตรงนี้ เขาเรียกแม่น้ำอะไร จินชา นะ จินชาเจียงตรงนี้ ด้านเหนือเราไปนะ ก็จะเป็นในตรง สามแยกที่แม่น้ำจากช่องแคบมารวมกันฮะตรงนั้นที่มีต้นไม้บางไปหน่อยนะฮะ น้ำจะ ไหลลึกมากฮะเชี่ยวมาก ตรงนี้ก็ จะเป็นจุดไฮไลท์ที่ เขามาให้ถ่ายรูปฮะเป็นช่องแคบเสือกระโจน ที่มาของช่องแคบเสือกระโจนเนี่ย เนื่อง